เอาไปหมางกันยัง
บ่ได้มากเนี่ย สั่งเขา
เอียนเอียนเอียน
ใส่
คือเอียนในกล่อง
<laughs> ขุนประคอก็มี
ใช่บ่ขอ
นั่นเด้ปลาคอหน่อย นี่ปลาเค็งก็มีมีทุกปลา
อืม
ปลาคอใหญ่อุ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าหมูเลย
อืม
เอาไป
ปิ้งปิ้ง
เอาไปปิ้งกินลงไป มันใหญ่กว่าหมูว่าจังว่าม่วนนี่มันบ่อันนี้
อืมจับจับบอกจับบอก เอาไปปิ้งกิน
เอาตัวใหญ่ออกเนาะ
อืม
ปิ้งกินลงเว้น
เดี๋ยวสิมากินนำ
เออ
เรือไปกินปิ้งแล้วไปกินอยู่บ้านก็ได้ ปิ้งก่อนเที่ยงเด้อ
เออ
ตัวนั้นน่ะขาวๆตัวใหญ่
ใส่
ทั้งหลัง ทั้งหลังทั้งหลัง มันจะเหยียบมันเลยนั่นตัวใหญ่กว่าหมู
เฮ้ยเมียพ่อ
ขาวขาวๆมา นอนเอกแหลกก็บอยพุ่นพุ่นพุ่น
มองนี่บ่
นี่นี่นี่
เดี๋ยวนี้
เออขาวขาวๆนี่
นี่บอกมันใหญ่กว่าหมู
จักแล้วอันที่ใหญ่ล่ะ ใหญ่บ่ล่ะกัน
ใหญ่อยู่ อุ้ยบอกพ่อมาเบิ่งแหน่
อ๋อฟอเราบ่เบิ่งแนวนี้ดอก อิหยังก็สิวะ
มีเด็กตัวใหญ่อยู่บ่
ใช่บ่ใหญ่ปานใดนี่
เนี่ยนี่
บ่ใหญ่ปานใด
สามตัวอิ่มอยู่บ่
สี่ตัวนะ
อีก
หาอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง อุ้ยตัวหนึ่งกับตัวนี้สิ
โอ้ย
แม่นอยู่ ปลาดุกหน้าเลย
เออตัวนั้นน่ะใหญ่
เนี่ยก็ใส่ละ
เอา
ตัวนี้
ตัวใหญ่อยู่บ่นะ
ไง อ้าวเอาไป
อืม แบบนี้
น้ำมาใส่
น่ากินน่ากินแรงน่ากินแรงโอ้น่ากินเที่ยง